อะไรนะ
กรุณาอย่าเข้าใกล้มากเดี๋ยวประแจจะปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ Bike Photography ครับมาที่ร้านจักรยานนะครับนี่ก็เดี๋ยวมาเจอเคสนี้พอดีเคสนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของตีนผีแล้วก็ ดร๊อปเอาท์นะครับ ดร๊อปเอาท์นี่คือลูกค้าบอกว่าปั่นถอยหลังนะครับแล้วก็ทำให้ตีนผีง้างบิดตัวน่าจะรุนแรงมากนะครับแล้วก็จริงๆนะน่าจะไปโดนอะไรงัดสักอย่างด้วยแหละนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของ ดร๊อปเอาท์นี่มีปัญหาเกิดการเอียงองศาไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นการแน่นอนการปรับเกียร์หรือว่าใช้เกียร์เนี่ยมันไม่ไม่ได้นะครับตอนนี้เอามาเปลี่ยนใหม่แล้วก็ดัดตีนผีส่วนวิธีการนั้นก็มาดูกับช่างนะครับ
ซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่ใช่ไหมครับ
ครับซื้อใหม่ซื้อใหม่
โอ้ซื้อซื้อใหม่อย่างเดียว
ซื้อใหม่
โอ้ยออกไม่ได้ นะครับ
แข็งยิ่งอ่ะ
ก็ใช้ปากกาจับแท่นงานนะครับตอนนี้ช่างก็ดูอยู่ว่าจะจะทำยังไง ใช้วิธีการยังไง นี้ผมก็ได้ รับการอนุญาตจาก ที่ทีมงานช่างเรียบร้อยนะครับในการที่จะถ่ายทำวิดีโอ นี่ดู เป็นชุดเกียร์ชิมาโน่โทนี่นะครับ มาดูว่าจะทำยังไงนะครับ คน ค้อนปอนขนาดสิบปอนด์นะครับแล้วก็ไขควง ก็ เริ่มต้นก็ตอกสลักออกก่อนนะครับ อือ อ๋อตกมีที่รองรับอย่างดีนะครับอันนี้คือเอาไว้เอาไว้เก็บเวลาชิ้นงานตกลงไปนะครับ ใส่ล้อเข้าไปเรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการติดตั้งตีนผีแล้วก็จะมาเซตในส่วนของอ่าส่วนของไฮโลที่เราปรับกันบ่อยๆเนี่ยนะครับ แต่ผมจะพามาดูว่าเทคนิคจริงๆที่ปรับแล้ว ทำให้เกียร์มันแม่นเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับช่างที่ทำงานตรงนี้เนี่ยคือเขาทำทุกวัน ทำตลอดเจอรถหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับเจอเกียร์ ทุกประเภทนะครับ <laughs> อ่าตีนผีตัวใหม่ไอ้ตัวเก่านะ เนี่ยนะครับ
ช่องก็อาจจะโดนอ่า ช่องก็อาจจะบินได้
<laughs> นี่ช่างจะมีมาพิจารณาดูว่านะครับตรงลูกลอกตัวสุดท้ายนะครับต้องให้มันตรง ตรงกับเฟืองเฟืองเล็กสุดนะครับก็อาจจะเป็นเฟืองสิบหรือสิบเอ็ดนะครับ ก็อ่ามาดูเทคนิคนะครับ เผื่อท่านใดอยากจะนำไปใช้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตีนผีฝั่งนี้นะครับลูกรอกนะครับ นี่เดี๋ยว กำลังจะติดตั้งโซ่เข้าไปนะครับ โอ้โห นี่ผมชอบตรงนี้แหละนะ ทำปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ สุดยอดอ่ะมาดู ขั้นตอนการ ปรับจูนตีนผีนะครับอ่าดูนะฮะ
นี่มันตกนะ
ในส่วนที่ช่างเล็งก็คือจะไม่ให้ตีนผี เข้าไปเกี่ยวกับซี่ด้านในนะครับ ซึ่งเวลาเราปั่นจริงๆเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่มันกระตุกหรือว่านะครับ <coughs> หรือว่าเกิดการให้ตัวของตีนผีมากเกินไปมันไปเกี่ยวเข้ากับซี่ตรงนั้น ซึ่งมันอันตรายมากนะครับ เคสนี้คือตีนผี งอนะครับ ตีนผีเสียหายมากนะครับก็ทำการดัดคืนนั่นเองนะครับ ติดตั้งสายเกียร์นะครับ ใส่สลิงเข้าไปนะครับ เราก็จะเริ่มเริ่ม shifter นะครับเริ่มปรับนะครับ อ่า ตรงนู้นมีในส่วนของ shifter มีการปรับตึงหย่อนได้ด้วยนะครับ ปรับความตึงของสายเกียร์นะครับ รู้สึกว่าต้องปรับ เริ่มนะใกล้จะเนียนแล้วนะครับ ใกล้จะแม่นนะ ก็คือในเรื่องของการปรับละเอียดนะครับ สังเกตดูว่าช่างจะหมุน หมุนความตึงหย่อนของสายทีละคลิปนะครับทีละคลิปสองคลิปนะครับจะไม่หมุนครั้งเดียว แล้วก็ วิ่งนะครับไล่ดูทีละเกียร์นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไล่ขึ้นไล่ลง อ่า การหมุนน็อตในส่วนของ ของ low นะครับผม ถ้าขึ้น เครื่องใหญ่สุดก็คือ low นะครับผม เล็กก็คือ high นะครับ เนี่ยตรงนี้คือ high นะครับ ก็คืออักษรย่อตัว H ฮ่องกงนั่นเองนะครับ ในเมื่อได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ตัดสายสลิงเพื่อที่จะเก็บปลายสายนะครับเรียบร้อย ช่างก็เอายาพาราออกมาสองเม็ดนะครับ ก็ไม่ใช่ <laughs> ตัวเก็บสายนะครับผมนึกว่ายาพารา <laughs> ใช้ครีมเบอร์เจ็ดศูนย์ห้านะครับในการล็อกนี่บีบอย่างดี นะครับตามด้วยครีมตัด สลิงนะครับนี่ ย้ำหัวอย่างดี ลองอีกครั้งนะครับ เอาให้เนียนที่สุดครับ โอ้ เนียนกิ๊บนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวช่างจะลองปั่นระยะสามสิบโลนะครับคันนี้นะครับเพื่อทดสอบเกียร์นะครับผม เอาไปจุ่มน้ำชุบแป้งทอดอีกห้านาที อ๋อเดี๋ยวก็ไปปรับเบรกนะครับเพราะว่า มาดูวิธีการปรับเบรกนะครับต่อเนื่องเลย โอ้ มีได้หลายคลิปเลย ครับคลายออกมานะครับจากนั้นก็ทำการบีบนะครับทางปลายด้านนี้นะครับบีบไว้นะครับ บีบไว้แล้วก็ทำการล็อกนะครับเพื่อที่ว่า มันจะเป็นการหา center จุดศูนย์กลางอัตโนมัติของปั๊ม disc นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้มือขยับใช่ไหมมันก็จะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ แต่ว่าลักษณะนี้คือจาน disc จะไม่บิดงอมากเกินไปนะครับ เราก็ต้องสังเกตด้วย อ่าคลายตัวแล้วก็ทำการบีบนะครับ บีบเบรกไว้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยปรับไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของ การให้ตัวของเบรกต้องไม่เสียดสีกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ หลัก หลังจากนั้นก็ทำการล็อกให้แน่นนะครับ คือใช้แรงแรงที่มีทั้งชีวิตนะครับ ในการกินข้าวมื้อเที่ยงเนี่ยขันน็อตสองตัวนี่นะครับ หมดเลย อืม เรียบร้อยนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก เบรกหน้าเบรกหลังนะครับผม
อ้าว test ครับ test test
โอ้โหเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไป test แล้วนะครับ เราไป test แล้วกันนะครับผม สุดยอดมากๆครับ
ยากอาจจะไม่ได้กลับมา
<laughs> ตั้ง
มาไม่ได้
ตั้งยี่สิบนาที โอ้โหไปแล้วครับ Fat Bike ครับผม นี่ไปแล้วเอาขี่เข้าซอยไปเลยโอ้นะครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ อ่าช่างก็ลองปรับปรับเกียร์เล่นเกียร์ดูนะครับ แก๊กแก๊กแก๊กเรื่อยๆนะครับ มาแล้วมาแล้ว นุ่มนวลครับผม เพราะว่าในลักษณะของการปั่นแล้วก็ปรับเนี่ยมันมีแรงบิดในส่วนของ การออกแรงของความตึงของโซ่ จะทำให้ตีนผีเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ต้องลองลองปั่นดูด้วยนะครับฉะนั้นถ้า ยังไม่โอเคก็จะปรับใหม่ คิดว่าน่าจะน่าจะได้แล้ว โอ้โหเรียบร้อย Fat ได Fat Bike วันเดียวเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ Wisher Fat Bike Chopper โอ้ครับ รุ่นนี้เหมาะกับจะขี่ไปเอาบุญบ้านนั้นบ้านนี้นะครับ หรือว่า จะไปงานเทศกาลต่างๆนี่ก็ก็ดีเลย เรื่องยางรั่วไม่ต้องถามหานะครับ เพราะว่าไม่มีไม่มีโอกาสเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย นะครับ เห็นไหมครับอานนี้ก็รองรับดากของทุกคนได้อย่างดีเพราะว่า มันเป็นอานที่มีความนุ่มนวลเฉพาะตัว สุดยอดจริงๆแฮนด์เฮินนี่ก็กว้างขวางใหญ่โต ควบคุมรถได้ง่ายนะครับ เห็นไหมเบรกเบิกนี่ ทำมาอย่างดี ดูตะเกียบก็รู้นี่เห็นไหม เชื่อมนะไม่ต้องเกียร์ออกพ่นสีทับไปเลย เป็นเอกลักษณ์ดีนะผมเจออะไรแปลกๆแหวกแนวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอมาฝากอีกนะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม Bike Photography แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดดิ่งกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ